ตรงนี้ ครั้งที่แล้วมายังไม่ได้ลาดเลยนะครับ ตอนนี้ซ้ายขวาเราลาดยางแล้วนะครับ ครับตรงนี้เป็นทางเบี่ยงซ้ายขวาเลยนะครับให้เราข้ามสะพานที่เขาก่อสร้างใหม่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะทำ สะพานเดิมนะครับยกระดับให้มันเท่ากันนะครับ นี่นะครับก็คือสะพานที่ สร้างใหม่ที่เราขับข้ามอยู่ตอนนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งถือว่ามีความคืบหน้าขึ้น เยอะเลยนะครับนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะมาดูเส้นทางเดิมนะครับก็คือวันนี้เป็นเปลี่ยนเดือนใหม่นะครับ ผมก็จะพามาดูเส้นทาง ชุมแสงหนองบัวสี่เลนนะครับว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับของเดือนนี้ก็คือเดือน สิงหาคมนะครับแต่ว่ามันก็วันนี้ก็ จะสิ้นเดือนอยู่แล้วนะครับอีกแค่ สามวันก็สิ้นเดือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันนะครับว่า มันมีความคืบหน้าไปถึงไหนตอนนี้ผมก็อยู่ตรง ที่เขาขายน้ำตาลสด นะครับ ตรงนี้คือจุดเริ่ม นะครับเราก็จะเห็นป้ายที่ผมถ่ายให้ดูครั้งที่แล้วอันนี้ครับ จุดเริ่มก็จะอยู่ข้างหน้าเรา เกยชัยเกยชัยที่ขายน้ำตาลสด นึกตั้งนาน นะครับ จุดเริ่มก็ตรงไฟแดงข้างหน้าเรานี่เลยนะครับเลี้ยวซ้ายจะไป อำเภอชุมแสงนะครับแต่เราจะตรงไปนะครับตรงไปก็คือเส้นทาง เป็นทางเลี่ยงเมือง ของอำเภอชุมแสงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคืบหน้าความคืบหน้าของเดือนนี้ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนนะครับ ไฟเขียวพอดีครับไปได้ ครับทางฝั่งซ้ายมือก็จะมีการขยับเสาไฟฟ้านะครับมีเสาไฟฟ้ามาลง นะครับมีการปรับถมดินขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นสะพาน อ่าข้ามทางรถไฟนะครับ ตรงนี้สะพานคลองคลองนะครับ
Start recording emergency video.
ตรงนี้สูงเท่าแล้วอัดหน้าดินแล้ว สะเทือนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ทางเสียมาก อ่า ตรงนี้ก็คือข้างหน้าสะพานข้าม ทางรถไฟนะครับ ความคืบหน้าเยอะเลย เพราะว่าโครงสร้างด้านซ้ายมือเนี่ยที่จะทำสะพานคู่กันไปเนี่ย เราเห็นเป็นโครงเหล็กขึ้นมาแล้วก็มีการหล่อต่อหม้อบ้างแล้วนะครับ
Recording complete.
ด้านนี้ ข้างหน้าเราจะเห็นเครนอยู่นะครับ อ๋อโครงสะพานต่อหม้อสะพานตรงนี้ด้านนี้คืบหน้ามาแล้วครับ มาหลายต้นแล้ว ครั้งที่แล้วจะมีแค่ไม่กี่ต้นต้นสองต้นนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีหลายต้นแล้ว ครับ ตอนนี้มีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ ตรงนี้ยังเป็นทางเลี่ยงเมืองชุมแสงอยู่นะครับ แยกขวาวัดโพหนองยาวครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยก ขวาไปโพหนองยาว ส่วนแยกซ้ายก็จะเข้าไปตัวอำเภอชุมแสงนะครับ เราตรงไปหนองบัว ครับตรงนี้ก็สะพานที่เป็นคลองนะครับ โครงสร้าง เสาของสะพานฝั่ง ที่จะสร้างคู่กันก็เสร็จแล้วนะครับ ซ้ายมือก็ถมดิน ได้สูงเท่ากับระดับที่เราขับอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นโรงสีตอวัฒนา ธัญกิจซ้ายมือนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นหลุดจากทางเลี่ยงเมืองมาแล้วครับตรงนี้ก็เป็นเส้นชุมแสงหนองบัวละ ตรงนี้ก็ถมดินได้ครึ่งหนึ่งนะครับของทางที่เราขับอยู่นะครับ สะพานก็ เสริมต่อมีโครงขึ้นแล้วนะครับสะพานนี้ ทั้งสองฝั่งถมดินได้ครึ่งหนึ่งนะครับบริเวณนี้เดี๋ยวผมดูสถานที่ให้อีกทีนึง สองฝั่งทำสะพานนะครับมีพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นขวามือก็จะเป็นทางเข้าวัด วัดหนองกระเจ้านะครับ หน้าวัดหนองกระเจ้าขวามือถมถึงระดับ พื้นถนนที่เราขับแล้วนะ แล้วก็สะพานอันนี้ก็ซ้ายขวาพื้นสะพานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็น่าจะอบตหนองกระเจ้านะครับขวามือซ้ายมือก็จะเป็นปั๊มบางจาก จะเห็นว่ามีท่อวางอยู่นะครับแสดงว่าก็ จะมีการทำท่อระบายน้ำ ป้อมยามป้อมตำรวจหนอง องกระเจ้าขวามือ ตรงนี้ก็สองฝั่งก็ดินก็จะครึ่งหนึ่งของ ของทางที่เรานะครับ ครับ ด้านซ้ายดินก็จะเยอะกว่าด้านขวานะครับเมื่อกี้นี้ ครับ ตรงจุดนี้
Recording complete.
ตรงนี้ก็คือตรงโรงเรียนบ้านหนองโพงนะครับ ขวามือดิน ถมเสมอกับ ที่เราขับอยู่ส่วนซ้ายมือก็ยังได้ครึ่งหนึ่งอันนี้แยกซ้ายเข้าวัดหนองโพ นะครับตรงนี้ท่อจะเยอะเลยนะครับน่าจะเป็นท่อระบายน้ำตรงนี้ บริเวณนี้น่าจะเท่าเดิมครับน่าจะเท่ากับครั้งที่แล้วที่ผมมา ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โอ้ตรงนี้น้ำขังแสดงว่าฝนตกเยอะครับ เลยโรงเรียนบ้านวังโพงมาตรงนี้สะพานที่เสริมมา ซ้ายขวานะครับพื้นเสร็จแล้วนะครับกำลังจะทำ ตรง ข้างๆสะพานนะขอบสะพานนะครับ บริเวณนี้ก็ยังเท่าเดิมจากครั้งที่แล้วนะครับ ขวามือเป็นวัดหนองแก้วครับ โอ้ หมู่บ้านกระดานนาแกตรงนี้ก็เสริมดินมาจน สูงแล้วนะครับตรงนี้ มีการขุดตรงร่องทางขวามือแล้วก็มีท่อมาลงแสดงว่ากำลังจะทำเป็นท่อระบายน้ำนะครับ กำลังขุดเป็นท่อระบายน้ำ อ่าอันนี้ข้างหน้ารถ ขนท่อเอามาลงอยู่ครับ กำลังลำเลียงท่อลงจากรถอยู่วางไว้ เป็นท่อระบายน้ำ ส่วนการถมดินทั้งสองฝั่งตรงนี้ก็สูงขึ้นแล้วครับ หมู่บ้านกระดานนักแก ตรงนี้มีความคืบหน้าเยอะครับเพราะว่าถนน ปรับดินเสริมขึ้นมาแล้วบดแล้วอัดแล้วนะครับตรงนี้ทางขวามือเราเนี่ยครับ สะพานพื้นเสร็จแล้วแล้วก็ขอบสะพานเสร็จแล้วทั้งสองฝั่ง ตรงนี้ก็เป็นอบต อบตห้วยถั่วเหนือครับ ครับตรงนี้ขวามืออบตห้วยถั่วเหนือ นะครับ ซ้ายขวาลงดินที่เป็นดินแดงๆแล้วนะครับแล้วก็ขวามืออัดแล้วนะครับส่วนซ้ายมือก็ยัง มีรถย่ำเป็นรอยๆอยู่รอยอัดไปรอบแล้ว ตอนนี้ความคืบหน้าขึ้นเยอะครับ เพราะว่ามันใกล้อำเภอหนองบัวแล้วอีกประมาณสิบโลก็ถึงหนองบัวแล้วครับแยกซ้ายอันนี้จะไปห้วยร่วมครับ หลวงพ่อดำวัดห้วยกุ๊กห้วยร่วมอ่าแยกซ้ายเมื่อกี้นี้นะครับ อ่าตรงนี้ลาดยางแล้วครับฝั่งซ้ายมือเรานะครับ ซ้ายมือตรงห้วยร่วมนี้ ลาดยางแล้วนะครับ ขวามือก็ลาดเหมือนกันนะครับ อ่า ตรงนี้ ครั้งที่แล้วมายังไม่ได้ลาดเลยนะครับ ตอนนี้ซ้ายขวาเราลาดยางแล้วนะครับ สูงขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ จากห้วยร่วมมาอ่า ซ้ายก็จะมาลาดสุดตรงนี้นะครับน่าจะมีการทำต่อแต่ขวาลาดตั้งแต่ห้วยร่วมลาดยาวแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผม ลาดยางยาวเลย เราลงไปดูกันแป๊บนึง ตรงนี้ถือว่ามีความคืบหน้าขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ลาดยางขึ้นมาหนึ่งชั้นสองชั้นตรงนี้ นะ ตอนนี้รถก็ยังไม่ได้ให้วิ่งนะครับตรงที่ลาดยางตรงนี้มารถยังไม่ได้วิ่งนะครับก็จะมี รถเล็ก นะครับตรงนี้ลาดยางแล้วน่าจะยาวเดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะว่า ผมมาเดือนละครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วก็จะลาดจากก่อนถึงหนองบัวทางฝั่งขวามือไปสักประมาณน่าจะ ห้าโลหรือประมาณอะไรประมาณนี้ก่อนนะแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าจะลาด อ่า ฝั่งซ้ายลาดยางยาวมาแล้วนะครับส่วนฝั่งขวาลาดจากตรงทางแยกห้วยร่วมมาสัก ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แต่ก็หน้าความคืบหน้าก็น่าจะ ทำต่อนะครับตรงนี้ ครับ แต่เรายังไม่ได้เปิดเขายังไม่ได้เปิดให้วิ่งนะครับตรงนี้ที่ลาดยางอยู่แล้ว นะครับรถเล็กที่วิ่งเขาน่าจะหลบรถใหญ่ นะครับส่วนรถใหญ่ยังวิ่งไม่ได้นะครับเดี๋ยว มันยังไม่เรียบร้อยดีนะครับอันนี้ให้เห็นอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง ต่อไปเลยครับ ฝนน่าจะตก ครับ เดี๋ยวเราดูต่อไปเลยว่าเขาจะลาด ถ้าลาดยางถึงหนองบัวแล้วก็แสดงว่าคืบหน้าขึ้นเยอะครับ หลายกิโลเลย นะครับ แล้วก็จับว่าจากไว้ร่วมแล้วกันนะครับในลาดยางที่ผมให้ดูนะครับ จากพื้นเดิมแล้วก็ลาดขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเห็นว่าสองชั้นจากพื้นเดิม แต่ว่าพื้นเดิมก็ไม่ใช่พื้นเดิมที่โทษทีนะครับเพราะว่าถนนตรงนี้มันขยายออกไปพื้นเดิมก็คือที่เรา ที่เราอยู่ ที่เราขับอยู่ ตอนนู้นเขาก็ลาดน่าจะขึ้นมาสามชั้นอ่าถือว่าเป็นสามชั้น โอเคแสดงว่าลาดยางยาวเลยนะครับ เฉพาะฝั่งขวามือที่ขยายออกไปนะครับ ตอนนี้ จากที่เมื่อกี้ผมแจ้งว่าห้วยร่วมนะครับก็ยัง ก็เป็นลาดยางยาวเลยนะครับ ทางซ้ายห้วยถั่วเหนือครับแยกซ้ายตรงนี้เข้าห้วยถั่วเหนือนะ ถือว่าคืบหน้าเยอะนะครับ นะครับ โรงเรียนวันครูนะครับทางซ้ายมือนะครับ ลาดยางและยาวเลยนะครับจากห้วยร่วมนะครับเขาก็จะมีป้ายกั้นอยู่ ไม่ได้ให้รถวิ่งโรงสีสมพรวัฒนาครับตรงนี้บริเวณนี้ ฝั่งที่ขยายไปขวามือลาดยางแล้ว ฝนน่าจะตกแรงครับแถบชุมแสงหนองบัวนี่เพราะว่าน้ำขังตลอดทางเลยเท่าที่เห็นนะ แต่ผมมาจากนครสวรรค์ก็ยังไม่ได้ขังขนาดนี้ไม่ได้ตกด้วย ก็ยังมีลาดยางอยู่นะครับส่วนที่ขยายไปขวามือนะครับ ก็จะมีรถเล็กวิ่งนะครับเพื่อหลบอันตรายจากรถใหญ่ก็จะไม่ทำให้พื้นมันเสียสักเท่าไหร่แต่รถใหญ่เขาก็ห้ามวิ่ง อันนี้น่าจะเป็นรถที่เขาจะเข้าบ้านเขานะ รถใหญ่ยังวิ่งไม่ได้ ซ้ายมือตอนนี้ก็ถมหินแข็งๆนะครับเรียกหินคลุกว่าไม่แน่ใจมากสูงมากกว่าที่เราขับอยู่พื้นเดิมแล้วนะครับ น่าจะเตรียมการลาดยางแล้วนะครับ รถวิ่งก็จะเป็นรถเจ้าหน้าที่นะครับที่เห็นวิ่งตรงเส้นทางที่ลาดยางใหม่ เพราะว่ามีไฟไซเรนอยู่ข้างบน เป็นรถของเจ้าหน้าที่ทาง กรมทาง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ้านห้วยถั่วอะไรสักอย่าง นะครับ ใกล้หนองบัวแล้วครับ อ่าตรงนี้ เกือบเกือบหนองบัวตรงนี้ทางฝั่งซ้ายลาดยาง ชั้นแรกแล้วนะครับ ที่เราเห็นนะครับ ตรงนี้หุ้มมาครั้งที่แล้วยังไม่ได้ไม่ได้ทำเลยตอนนี้ลาดยางชั้นแรกแล้ว แต่ระยะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง อ่าตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ มีความคืบหน้า ขึ้นนะครับ ทางซ้ายขวาเลยลาดยางแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้สะพาน น่าจะมีความคืบหน้า เพราะว่าทำทางเบี่ยงให้เรา ข้ามสะพานที่เป็นอ่า สะพานที่เขาสร้างใหม่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเรายังวิ่งเส้น เส้นดั้งเดิมอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นทางเบี่ยงซ้ายขวาเลยนะครับ ให้เราข้ามสะพานที่เขาก่อสร้างใหม่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะทำ สะพานเดิมนะครับ ยกระดับให้มันเท่ากันนะครับ นี่นะครับก็คือสะพานที่ สร้างใหม่ที่เราขับข้ามอยู่ตอนนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งถือว่ามีความคืบหน้าขึ้น เยอะเลยนะครับนะครับ ซ้ายขวาก็ ลาดยางแล้วนะครับ ช่วงนี้ ช่างแจ้วช่างแจ๋วช่างแจ้วเจริญยนต์ นะครับ บริเวณนี้ สวนลุงสอนนะครับ ขวามือ นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเห็นเป็นอำเภอหนองบัวแล้วครับ อีกประมาณสองโล ถึงสามโล ซ้ายขวาตรงนี้ก็จะ ซ้ายลาดยางชั้นแรกแล้วนะครับ ส่วนขวาจากสะพานที่สร้างเมื่อกี้นี้นะครับ ก่อนเข้าหนองบัวสักประมาณสองโลนี่ก็ ยังไม่ได้ลาดนะครับ แต่อัดดินแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเตรียมลาด นะครับ ตรงนี้ก็รถคนงานก็จะมาจอดรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็มีคนงานอยู่บนรถทุกคันนะ ปั๊ม พี ที ขวามือนะ ครับ แล้วก็ลงสี ทรัพย์เจริญซ้ายมือนะครับ ข้างหน้าก็อำเภอหนองบัวนะครับ อีกหนึ่งโล ครับ ทางก็จะมา ที่ทำก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ ส่วนในตัวอำเภอผมไม่แน่ใจเขาจะขยายแบบไหนนะครับ อันนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นอำเภอหนองบัว เป็นในตัวตัวอำเภอแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้าถึงตัวอำเภอแล้ว ก็ยังไงก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับ กด ไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับ เน้นอยากให้กดติดตามเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำในเส้นทาง นี้ให้ดูอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็ ช่วง อินบุรี นะครับ ไปตากฟ้าไป ทางเส้นวังทองพิษโลกนะครับอันนั้นก็เดี๋ยวก็จะทำให้นะครับ ก็ดูสถานการณ์โควิดนะครับก่อนนะครับ ว่าไปทางไหนได้บ้าง แล้วก็เส้นที่ ชัยภูมิมาถึงหนองบัวระเวอันนี้ก็ได้ข่าวว่าลาดยางเสร็จ เยอะแล้วนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมก็จะไปตามจุดจุดนั้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตรงนี้มาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูตลอดนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ